โหยครับ ข้อที่ถูกต้องขณะที่มีการลำเลียงในพืช อันนี้เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมว่าแรงดันเนี่ยภายในโฟลเอมกับไซเลมเนี่ยแรงดันมีค่าเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะ ลองมาดูตรงนี้ครับเปรียบเทียบกัน อันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยคือลักษณะของการลำเลียงน้ำนะลำเลียงน้ำเนี่ยคือจากล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนใช่ไหมส่วนในการลำเลียงอาหารเนี่ยอาหารจะมีการสังเคราะห์เนี่ยจากส่วนของใบ แล้วก็ลำเลียงเนี่ยไปยังส่วนต่างๆของพืชได้ผ่านทางท่อโฟลเอม ในส่วนของการลำเลียงน้ำอันนี้เนี่ยจินตนาการครับเหมือนกับการดูดน้ำเนี่ยขึ้นมานะ เหมือนกับดูดน้ำจากหลอดเนี่ยลักษณะแบบนี้มันคือจะเป็นลักษณะของแรงดูดครับที่ดูดน้ำเนี่ยจากด้านล่างขึ้นไปสู่ข้างบนเห็นไหมลักษณะของมันเป็นแรงดูดนะ ท่อไซเลมเนี่ยมันเกิดแรงดูดขึ้นมา ดูดน้ำเนี่ยจากล่างขึ้นสู่ข้างบน ในเมื่อการลำเลียงหลักๆของมันเนี่ยเกิดจากแรงดูดคือแรงที่ดึงน้ำเนี่ยขึ้นไปสู่ด้านบน อันนี้เนี่ยจะทำให้ความดันภายในท่อไซเลมเนี่ยมีค่าเป็นลบ เห็นไหมของเหลวเนี่ยถูกดูดขึ้นไปนะ การถูกมีแรงดูดขึ้นไปเนี่ยอันนี้เนี่ยส่งผลให้ความดันในท่อมีค่าเป็นลบได้ ดูจากรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าค่าความดันเนี่ยมีค่าเป็นลบหมดเลยเห็นไหมดังนั้นการลำเลียงน้ำเนี่ยภายในท่อจะมีค่าความดันเป็นลบ แต่ในส่วนของโฟลเอมการลำเลียงอาหารเนี่ยการลำเลียงอาหารสามารถลำเลียงได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยต้องอาศัยตัวไซเลมที่ส่งน้ำเนี่ยเข้ามาภายในโฟลเอม การลำเลียงน้ำจากไซเลมมาสู่โฟลเอมเนี่ยมันเป็นการส่งแรงดันมายังท่อโฟลเอมพอท่อโฟลเอมเนี่ยได้รับแรงดันเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้ความดันภายในท่อเนี่ยมีค่าสูงตามไปด้วย พอความดันสูงขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ตีความได้ว่าค่าความดันในท่อมันมีค่าเป็นบวกมากขึ้นนะจริงไหมรับแรงดันเข้ามาความดันในท่อสูงขึ้น ความดันในท่อสูงขึ้นนี่ก็หมายถึงว่าค่าความดันเนี่ยมีค่าเป็นบวกมากขึ้นสำหรับกรณีของโฟลเอมเนี่ยจะต่างกับไซเลมของโฟลเอมจะลำเลียงได้เนี่ยต้องอาศัยตัวของค่าความดันที่มีค่าเป็นบวก แต่ของไซเลมการลำเลียงขึ้นมาเนี่ยมันคือลักษณะของแรงที่ดูดขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยค่าความดันภายในท่อจะมีค่าเป็นลบ โอเคนะก็ได้ข้อสรุปแล้วสรุปว่าแรงดันในโฟลเอมจะมีค่าเป็นบวก ส่วนไซเลมเนี่ยจะมีค่าเป็นลบ อันนี้ลองไปทบทวนกันดูนะ รายละเอียดเนี่ยเกี่ยวกับการลำเลียงทั้งลำเลียงอาหารแล้วก็ลำเลียงน้ำเนี่ยว่าลักษณะโดยรวมมันเป็นยังไง ข้อนี้เป็นการถามคร่าวๆเฉยๆเรื่องของลักษณะแรงดันที่เกิดขึ้น ของโฟลเอมอาศัยแรงเข้ามากระทำทำให้ความดันในท่อสูงขึ้นเนี่ยแรงดันของมันก็เลยเป็นบวก แต่ไซเลมเนี่ยลักษณะของมันคือว่าเป็นแรงที่ดูดน้ำขึ้นไป ดูดน้ำขึ้นไปเนี่ยการมีแรงดูดเข้ามากระทำเนี่ยจะทำให้ค่าความดันภายในท่อมันมีค่าเป็นลบ โอเคนะคร่าวๆจะประมาณนี้สำหรับข้อนี้นะก็ตอบข้อ 4